ส่วนประกอบนะเมื่อกี้อาจารย์พูดไปแล้วคือมูลโคเนี่ยคือโคขุน 30% กากตะกอนยีสต์เนี่ย 30% แล้วส่วนประกอบที่สำคัญซึ่งปุ๋ยอินทรีย์ชนิดอื่นบางทีบางยี่ห้ออื่นก็ไม่มี
ครับ มูลโคขุนครับ ครับ ไม่มี
นั่นก็คือกากตะกอนโรงงานปลากระป๋อง
ครับ
30% อันนี้ยังไงอาจารย์คนจะเชื่อได้ไหมว่าปลากระป๋องมันยังไงมายังไง
ก็ คือ ปลากระป๋องที่หมดอายุทั่วประเทศอ่ะ
เออเออ
เวลาเขาเอารถไปส่งเนี่ยเขาก็ทางเชลเหลืออีก10
ครับ
วัน 7 วันเขาก็เอาลงมาแล้ว
อ่า
เพราะว่ารู้ว่ารถจะมาส่ง
อืม
พอเอามากองแล้วก็เอาใส่ลังแล้วก็คืนมา
ครับ
โรงงานปั๊บมาถึงโรงงานมีเครื่อง
อืม
เปิดปั๊บแล้วก็เอาใส่ในบ่อบำบัดแล้วก็กวนกวนกวนนะ
อืม ครับ
กวนกวนแล้วก็ใช้จุลินทรีย์จับให้เป็นก้อนเลย
อ่า
ที่กวนกวนเป็นก้อนแล้วก็เอาเข้ามาเข้าเครื่อง centrifuge
อ่า
centrifuge คือเครื่องสลัดแห้งอ่ะ
อ่า
สลัดให้น้ำเหวี่ยงน้ำออกไปเหลือแต่กากแล้วก็เอาเข้าไซโล
อ่า อ่า ครับ
เราก็เอารถ10 ล้อเข้าไปรับ
เข้าไปรับ
เราก็เข้าไปรับเอามาแล้วก็ชั่ง
อืม อืม ครับ
ออกจากโรงงานแล้วก็เราเอามาหมักต่ออีก
ครับทีนี้
ครับเอง
วัตถุดิบสำคัญอีกตัวหนึ่งอาจารย์ครับซึ่งหลายปุ๋ยหลายยี่ห้อเขาใช้เป็นโฆษณาประชาสัมพันธ์นั่นก็คือเขาเรียกว่ามูลค้างคาว
มูลค้างคาว
<laughs> มีอยู่เท่าไหร่กี่เปอร์เซ็นต์
ตัวนี้ของเรา
10%
ตัวนี้เป็น guano rock
อ่า
guano ก็คือค้างคาว rock ก็คือหินในถ้ำค้างคาว
ครับ
เสร็จแล้วเราเอาตัวนี้ค้างคาวที่เราเอามาเอาจากกระบี่
อ่า
มันกินแมง
อ่า
ไม่ใช่ตามเมืองการทางราชบุรีนี่มันกินไม้ผล
บะ โอ้ค้างคาวไม่เหมือนกันอีก
ไม่เหมือนมันกินแมง
แสดงว่าขี้ที่ออกมานี่คุณสมบัติต่างกัน
มันต่างกันกินแมงโปรตีนมัน
โอ
จะสูงกินผลไม้โปรตีนจะน้อยเพราะฉะนั้นเนี่ยในปุ๋ยเราเนี่ยเกษตรกรร้อยรายเอาไปใช้ไม่เคยบอกว่าไม่ดีเลย
้ ดีทุกราย
ดีทุกรายจนสวยอมรับว่าปุ๋ยที่ดีที่สุดก็คือที่นี่
<laughs> ครับผมดีที่สุดในประเทศไทย
ครับ
สวพูดเลยนะถ้าท่านไม่เชื่อลองไปเปิดคลิปดูได้
สวพูดเราไม่ได้พูดเอง เราไม่ได้พูดเอง
เราไม่ได้พูดเอง
ครับ
<laughs> ทีนี้อาจารย์ครับ
เรา ครับ
30 30 30 10เป็น 100% แต่จริงๆยังมีวัตถุดิบ
มีอื่น
มีตัวอื่นมีอะไรบ้างครับ
ของเรามีพวกโดโลไมต์
ครับ
มีตัวเติมเข้าไปในนี้
ครับ
เพราะว่าในโดโลไมต์เองมัน เพิ่มแคลเซียม
อืม
เพราะว่าเวลาเราเอาไปปั้นเม็ดนาที่อื่นเขาใช้ฟิลเลอร์ใช้ดินในการขึ้นเม็ดเพื่อมันเหนียวแต่ของเราใช้โดโลไมต์แทน
ครับ อ่า ครับ โอ้ไม่ใช้ดินเลย
เราใส่ ไม่ใช้